เราไปวัดหัวใจบิ๊กโจ๊กกันดีกว่า
ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
หัวใจของเขา จะใหญ่ขนาดไหน
ปกติเขาก็ดูเป็นคนใจใหญ่นะใจใหญ่ใจนักเลงกล้าสู้กล้าฟันกล้าลุย
ก็เท้าความกันนิดหนึ่งสั้นๆเลยนะ
ค่ะ
ยังจำภาพคุณทักษิณ ป่วยเข้าโรงพยาบาล พัก อยู่บนชั้น 14 ได้ไหมครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงกุมภาพันธ์ปีนี้
ยังจำภาพ ทักษิณตอนป่วยเข้าโรงพยาบาลพักอยู่บนชั้น 14 ได้ไหมครับ
ก็มีหลายช็อตที่เราเห็นเนี่ยตอนที่ นำพามาพร้อมเตียง
ช็อตที่สุดยอดดราม่าเลยนะ ช็อตที่สุดยอดดราม่าก็คือ มีอยู่วันหนึ่งขณะพักอยู่ที่ชั้น 14 นะ
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่ง
อืม
ท่ามกลางคำถามจากสังคมเยอะแยะ
อืม
คุณทักษิณก็นอนบนรถเข็น
ค่ะ
แล้วก็มีคนเข็นคุณทักษิณไปทำอะไรครับ
อืม
น่าจะไป
เอ็กซเรย์หรือทำอะไรสักอย่างป่ะ
เอ็กซเรย์ สแกนหรือ MRI อะไรประมาณนั้นนั่นนะครับ
สแกน สักอย่างหนึ่งใช่ใช่ช่วงนั้น
คือย้ายตึกไปทำ MRI ไปทำสแกนอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนั่นนะครับ
ค่ะช่วงที่อยู่โรงพยาบาลอะ
โอ้สุดยอด
ช่วงที่รักษาตัวอยู่อะเขาว่า
ภาพนี้เป็นภาพที่ เอื้ออึงกันทั้งประเทศคุณทักษิณ
คนได้เห็นคุณทักษิณไง
ป่วย
อืม
เข้าโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
พักอยู่บนชั้น 14 ว่ากันไปประมาณนั้นนั่นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้ว จำ
อีกช็อตหนึ่ง
เหตุการณ์ อีกหนึ่งเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ได้ไหมครับ
เหตุการณ์อะไรคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 เอ๊ะเดือนเดียวกันเลยนะ
ค่ะ อืม
ตอนคุณทักษิณป่วยเข้าโรงพยาบาลตำรวจพักอยู่ชั้น 14 น่าจะเป็นปลายเดือนสิงหาคม
อืม ค่ะ66ปีนี้มัน67
2566นะ หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ค่ะ
29 สิงหาคม 2567 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทตั้งโต๊ะแถลง
โอ้โห 1ปี ค่ะ ค่ะ
สาระที่แถลงก็คือตัดความสัมพันธ์ 50 กว่าปีกับทักษิณชินวัตร
ไม่น่าเชื่อว่าจะประกาศกันขนาดนี้
อีกหนึ่งประเด็นก็คือช่วยแทบตายไม่ได้อะไรเลยพูดกันตรงๆไม่รู้
เพราะอะไร หมายถึง ท่านเสรีเหรอคะอืม
โอเค ระหว่างบรรทัดของการแถลงตัดสัมพันธ์วันนั้นนะ
อืม
ความตอนหนึ่ง
แรงนะจำได้
คุณเสรีพิสุทธิ์ออกมาแฉ คุณทักษิณไม่ได้ป่วย
ตัวเองเคยไปที่ชั้น 14
ผมเนี่ยเคยไปหาคุณทักษิณที่ชั้น 14 มา 2-3 ครั้งแล้วล่ะ
ไปนั่งคุยไปพบเจอ
ไปนั่งคุย มาขอผมเรื่องคดีของบิ๊กต่อประมาณนั้น
อ่า
เอาเลยสิ
อืม
ระหว่างแถลง 29 สิงหา เสรีพิสุทธิ์บอกว่าได้ไปเจอทักษิณที่ชั้น 14 ไม่เห็นเป็นอะไรนั่งคุยกันเป็นวรรคเป็นเวรเป็นเรื่องเป็นราว ฝากเรื่องนั้นฝากเรื่องนี้เอากันเข้าไป
ยังสั่งงานได้อ่ะ
เอากันเข้าไป
ค่ะนั่นคือท่านเสรีพิสุทธิ์พูดนะ
หลัง 29 สิงหาหลังประกาศตัดสัมพันธ์ตามคำพูดจริงๆ
ค่ะ
คุณเสรีพิสุทธิ์ก็ ไปยื่นต่อปปช.
ค่ะ
ให้เช็คบิลคุณทักษิณป่วยไม่จริง
ป่วยทิพย์ป่วยทิพย์
ประมาณนั้น
ค่ะใช้คำว่าป่วยทิพย์
นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ว่ากันไป ปรากฏว่าเมื่อเรื่องเข้าไปที่ปปช.
ปปช ไปร้องปปช
ในเวลาต่อมาก็มีอีกหนึ่งคำร้องร้องตามเข้าไปประเด็นเดียวกันป่วยทิพย์
ค่ะร้องไปที่
เรืองไกร
คุณเรืองไกรลี
เท่ากับที่ปปช.มี2คำร้องเรื่องป่วยทิพย์เรื่องชั้น 14 2คำร้อง
มีของท่านเสรีพิสุทธิ์
ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับของคุณเรืองไกร
เรืองไกรลีกิจวัฒนะ
กระบวนการของปปช.เนี่ย ช็อตแรกจะเข้าสู่กระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
เริ่มต้นว่ามีมูลความจริงแค่ไหนอย่างไร
แสวงหาข้อเท็จจริงก่อน
ค่ะ
ถ้ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า
มีความจริงเกิดขึ้นก็จะไปสู่
กระบวนการ
ตั้ง
ตั้งอนุกรรมการไต่สวน
เป็นอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนก่อน
โอเค
ไต่สวนเสร็จถึงจะส่งคณะปปชใหญ่ใช่ไหมคะ
โอเค เพื่อชี้มูล
เพื่อชี้มูล
โอเค โอเค
นี่คือสเต็ป
ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆครับเป็นคดี VIP เป็นคดีร้อนๆเป็นคดีที่ติดตามกันทั้งประเทศ
องค์คณะปปชจะลงมาหมดเลย
องค์คณะคือคณะกรรมการปปช.ทุกคนจะกระโดดลงมาเป็นองค์คณะไต่สวน
ก็อยู่ในอนุทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นผลเป็นยังไง
หมายความว่า ผลการไต่สวนจบอย่างไร
ปปชชุดใหญ่ก็ชี้อย่างนั้นแหละ
บอร์ดใหญ่ปปช. มันก็ออกมาอย่างนั้น
ค่ะ
โอเคแต่ในชั้นนี้2คำร้องป่วยทิพย์ชั้น 14 ปปช.
ยังเพิ่งเริ่มต้น
ยังอยู่ในขั้นตอนของการแสวงหาข้อเท็จจริงทีนี้ในกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงแน่นอนที่สุดนะเขาก็ต้องสอบปากคำพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อันนี้ไม่มีปัญหา
ใช่ค่ะพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้ว
ขณะเดียวกัน
มีใครอีกคะ
เพื่อพิสูจน์อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณทักษิณ
ที่เขากล่าวหาว่าป่วยทิพย์ป่วยทิพย์
ทีมแสวงหาข้อเท็จจริงของปปช.ก็ทำหนังสือไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ขอ
ค่ะขอข้อมูลการรักษาพยาบาลต่างๆใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรประวัติ
เขาเรียกว่าเวชระเบียน
เวชระเบียน
ขอเวชระเบียนไปครั้งที่หนึ่ง
ค่ะเป็นไงคะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
สัญญาณเงียบ
ทำหนังสือขอไปครั้งที่สอง
เป็นยังไงคะเหมือนเดิมไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ครั้งที่3ทำหรือยัง
ได้ข่าวว่ากำลังจะทำครั้งที่สามเป็นครั้งสุดท้าย
และ
ถ้าครั้งสุดท้าย
ไม่มีสัญญาณ
ยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อะไรจะเกิดขึ้น
น่าสนใจนะ
อะไรจะเกิดขึ้นคะ
ตรงนี้ปปช.มีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะเรียกเอกสารนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้เวชระเบียนเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ ค
ข้อมูลการรักษา
ณะแสวงหาข้อเท็จจริงอยากได้มากๆเลย
อืม
เพราะในนั้นจะมีทั้งบันทึก ความเห็น อาการและลายเซ็นของแพทย์ผู้ให้การรักษา
ใช่กระบวนการรักษาวิธีการรักษาการป่วยอะไรต่างๆจะใส่ในนั้นครบหมดเลยอืม
โอเค คุณคิดว่าหมอจะกล้าแก้เวชระเบียนไหม
โหเสี่ยงนะ
เรื่องใหญ่นะ
เสี่ยงนะเสี่ยงต่อหน้าที่การงานและชีวิตการงานเลยนะพี่ดนัยเรื่องใหญ่มากค่ะ
เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
เรื่องใหญ่นะ
อืมหรือเขามีสองชุดอืม
มีชุดเดียว
อ๋อมีชุดเดียวไม่เลยเป็นชุดเดียวทำสองชุดไม่ได้อืม
มีชุดเดียวมีชุดเดียวมีชุดเดียว มีสองชุดไม่ได้มันมีชุดเดียวยกเว้นจะก๊อปปี้
อืม เออ
มันก็มีชุดเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
คือปัญหาก็คือว่าไอ้เวชระเบียนในที่สุดถ้าไม่ส่งจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่ถ้าส่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าเรื่องจากขั้นตอนแสวงหาข้อเท็จจริงขึ้นสู่ขั้นตอนของการไต่สวน ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ อนุกรรมการไต่สวนปปช.ต้องเรียกบิ๊กโจ๊กไปให้ถ้อยคำ
ทำไมอ่ะ
เพราะ
ทำไมต้องเป็นบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอ้าง
อ้างว่า
บิ๊กโจ๊กเป็นพยาน
อ้าว
คำถามก็คือทำไมโตใหญ่จึงอ้างโจ๊กเป็นพยานไปถามกันเอาเอง
ไปอ้างบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊ก อ้าว
มันมีจุดเกาะเกี่ยว อะไรอย่างไร ทำให้โตใหญ่
อ้างบิ๊กโจ๊ก
อ้างบิ๊กโจ๊กเป็นพยาน
แล้วพี่ดนัยคิดว่าบิ๊กโจ๊กจะไปไหม
ต้องไป
ต้องอ๋ออันนี้คือไฟบังคับว่าต้องไป
เอาไม่ไปก็หัวขาดสิ
อ๋องั้นก็ต้องไป
คำถามก็คือเมื่อโดยผลของกฎหมายบิ๊กโจ๊กต้องไปให้ปากคำอนุไต่สวนปปช.
แล้วไปแล้วยังไง ค่ะ
เรื่องปล่อยทิพย์เรื่องชั้น 14
อืม จะให้ข้อมูลยังไงอ่ะ
คุณวัดหัวใจบิ๊กโจ๊กสักนิดสิครับว่าจะให้การอย่างไร
อืม
ค้างไว้เป็นประเด็น
ค่ะ
ระหว่าง บุญคุณ
กับ
กับ
ความแค้นเหรอ
ชะตากรรมของตัวเองไม่ใช่ความแค้น
อ๋อ ชะตากรรม
ชะตากรรมของตัวเอง
อืม
ถ้าโกหก แล้วถูกจับได้ว่าโกหกเกิดอะไรขึ้น
อืมตายเหมือนกัน
ถ้าให้การไปให้ปากคำไปตามความเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ดังนั้น ซ้ายก็คือบุญคุณ ขวาก็คือชะตากรรมของตัวเอง
เหมือนทางสองแพร่งเลือกยากเนอะ
ไม่ทราบสิครับไม่ทราบสิครับ
อืม
ตัดภาพกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎร
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะอืม
คราวนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะ
อีกช็อตหนึ่ง
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะ
ค่ะ
โรมเจ้าเก่าขาประจำ
รังสิมันต์โรม
ปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมาธิการ
ความมั่นคง
โอเค
ค่ะ
ล่าสุด โรม รุก เพื่อไทยรุกคุณทักษิณ
ค่ะ
หยิบฉวยเอาประเด็นชั้น 14 มาเป็นประเด็นในการสืบสอบขยายผลขยายแผล
ช่างดำเนินการ
โรม
ค่ะ
กำลังจะทำหนังสือเชิญ ตัวใหญ่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทมาให้ข้อมูล
ไปให้ข้อมูล
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก็จะตามด้วย หนังสืออีกหนึ่งฉบับ
เชิญบิ๊กโจ๊กเหรอ
เชิญบิ๊กโจ๊กไปให้ข้อมูลเช่นกันเพราะเมื่อตัวใหญ่อ้างโจ๊กเป็นพยาน
ค่ะ
เชิญตัวใหญ่ก็ต้องเชิญพยาน เชิญบิ๊กโจ๊กไปให้
ข้อมูล
ข้อมูลด้วย
พยายามไม่ไปได้ไหมช็อตนี้
คำถามก็คือไม่ไปก็เสีย คุณต้องเข้าใจนะ คนอย่างบิ๊กโจ๊กนะ วิถีชีวิตแบบบิ๊กโจ๊กอยู่ได้ด้วยกระแสสังคมนะ
ค่ะ
มันต้องรักษาทุนทางสังคม
ค่ะ
คนที่มีทุนทางสังคมสูงมากๆแล้วต้องรักษามันเอาไว้ยิ่งชีวิตเพราะว่ามันหมายถึงอะไรต่อมีอะไรของตัวเองมากมายแก่กองทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
คนลักษณะอย่างนี้ ย่อมไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดอาการเซาะกร่อนทุน
ทุนของตัวเอง
สังคม เมื่อ คณะกรรมาธิการสภา
เรียก
เขาเรียกก็ต้องไปคำถามก็คือเมื่อไปจะให้การอย่างจะไปชี้แจงอย่างไรจะไปให้ข้อมูลอย่างไร ก็กลับไปที่โจทย์เก่า
ค่ะ
ซ้ายบุญคุณขวาชะตากรรมของตัวเอง
เลือกยากนะ
ถูกไห มยาก
เหมือนทางสองแพร่งอ่ะเลือกไม่ถูกอ่ะ
อันนี้สนุกนะอันนี้สนุกนะ
รอติดตามค่ะไม่นานใช่ไหมไม่นานเกินรอใช่ไหม
ไปไปมามานะ ผมว่านะ ปากคำของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทและปากคำของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จะเป็น จิ๊กซอว์สำคัญชี้เป็นชี้ตายจะเป็น keyword สำคัญที่สุดในการชี้เป็นชี้ตายในคดีชั้น 14 และป่วยทิพย์
ของคุณทักษิณชินวัตร
ผมพูดได้แค่นี้
รอติดตาม
ผมจึงเข้าใจได้ว่า ทำไม ในทางการเมืองเขาจึงมองกันว่า พรรคเพื่อไทยอยู่ในสภาพที่เพลี่ยงพล้ำ ตกเป็นรองพรรคภูมิใจไทย
โอ้โหทุกวิถีเลยนะค่อยดูแต่ละช็อตแต่ละช็อต
เพราะภูมิคุ้มกันบกพร่องลงไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ
นะ
เห็นภาพเลยค่ะ
มันมีรูปธรรมซึ่งสะท้อนถึงอาการภูมิคุ้มกัน
บกพร่องขั้นรุนแรง
ที่มันบกพร่อง หลายรูปธรรมมาก ที่ผมชี้ตรงนี้แค่หนึ่งในหลายรูปธรรมนะ พรุ่งนี้ ถ้าใจถึงผมจะเปิดรูปธรรมที่สองถ้าใจถึงนะ
เดี๋ยวไปวัดใจคืนนี้ก่อนหมายถึงวัดใจคุณดนัยนะ ภาวนากันละกัน
อ่ะ